ทุกโค้งคุ้งทุ่งทามตามเกาะแก่ง ไหลเลาะแหล่งลดหลั่นลัดเลี้ยวไหล หลากละลุประจุภพบรรจบใจ ผนวกไว้ผนึกมั่นนั้นมูลชี อารยธรรมเกิดแต่ลำธรรมชาติ ผู้เติมวาดแต่งไว้ให้ควรที่ ชาติพันธุ์นั้นงอกงามตามพอดี สายน้ำนี้ที่โอบอุ้มความชุ่มเย็น ผู้หล่อเลี้ยงเสบียงกรังยังอีสาน ได้กล่าวขานตำนานการพบเห็น แม่มูลชีมีรากเหง้าที่เราเป็น ซึ่งฉายเด่นเช่นดังสองฝั่งมูล ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วังทะลุที่ ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็วังทะลุเป็นจุดสำคัญเป็นจุดไหลรวมกันของแม่น้ำสองสายของลำน้ำสองสายนะครับ เป็นการมาเป็นจุดบรรจบพบกันของลำน้ำชีซึ่งจะมาบรรจบไหลรวมเข้ากับแม่น้ำมูลนะครับเป็น จุดสำคัญที่ชาวกุยอาเจียงชาวคนเลี้ยงช้างจะนำช้างมาลงเล่นน้ำนะครับก็ตอนนี้เป็น ฤดูแล้งหน้าแล้งก็บรรยากาศก็จะ เป็นดังที่เห็นนะครับแต่ก็ยังพอมีสายลมพัดเอื่อยเฉอยนะครับด้านหลังฉากด้านหลังนั้นจะเป็นแนวป่าทามนะครับจะเป็นแนวป่าทาม ซึ่งวันนี้เรายกสตูดิโอออกมาบันทึกกันข้างนอกนะครับเป็นงาน outdoor วันนี้ก็จะลองเปรียบเทียบนะครับให้ฟังระหว่าง sound ซึ่งเกิดจากการบันทึกข้างนอกสตูดิโอนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังเทียบกับ sound ที่ บันทึกข้างในสตูดิโอกัน
จากที่เราเคยอยู่รวมกัน จากที่เราเคยพูดถึงกัน ผ่าน
ครับก็วันนี้มีศิลปินทยอยตามกันมาเรื่อยๆนะครับก็ทั้งที่เป็น พี่น้องเราชาวยินกวีซึ่ง วันนี้น่าจะบันทึกงานที่นี่กันทั้งวันนะครับแล้วก็มีแฟนเพจซึ่งที่ทราบข่าวก็ วันนี้ติดตามมาเยี่ยมชมมาพบปะกันนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมารอฟังนะครับว่าวันนี้อาจารย์หมิงซึ่งกำลังซ้อมอยู่ตอนนี้จะมีบทเพลงอะไรมาฝาก เราชาวยินกวีนะครับรอติดตามชมกันครับ
น้ำตาหยดก็ยังกดไหล น้ำตาไหลก็ยังกดตามกด